เอาแล้วสิงคโปร์บรูไนถอนอีสปอร์ตซีเกม สำหรับมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา เป็นเจ้าภาพยังคงมีการปรับเพิ่มลดชนิดกีฬารวมถึงจำนวนเหรียญทองการแข่งขันตามใจชาติเจ้าภาพ จนชาติอื่นๆออกมาโอดครวญถึงการเตรียมส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน โดยซีเกมที่ประเทศกัมพูชามีการชิงชัยถึง หกร้อยแปด เหรียญทองใน สี่สิบเก้า ชนิดกีฬา ซึ่งมากกว่าซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพ ห้าร้อยสามสิบ เหรียญทองใน ห้าสิบหก ชนิดกีฬา และมากกว่าซีเกมครั้งก่อนที่เวียดนาม ชิงชัย ห้าร้อยยี่สิบหก เหรียญทอง ใน สี่สิบ ชนิดกีฬา ล่าสุดมีการเปิดเผยจากสื่อสิงคโปร์ ว่านักกีฬาอีสปอร์ตตัวแทนจากประเทศสิงคโปร์และบรูไนได้ถอนตัวจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา จากการเลือกตัวเกมสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งเจ้าภาพกัมพูชามีการตัดเกม อาร์ โอ วี และ ฟีฟ่า ออนไลน์ จากซีเกมครั้งล่าสุดออก พร้อมกับนำเกม Valorant มาใส่แทน ด้วยเหตุผลว่าเกมดังกล่าวเป็นที่นิยมในประเทศกัมพูชา และการตัด อาร์ โอ วี ออกจากซีเกม ถือเป็นครั้งแรกของซีเกมอีกด้วย ทั้งนี้สิงคโปร์และบรูไนยืนยันว่าจะไม่ส่งนักกีฬาแข่งเกมตามที่เจ้าภาพบรรจุ เนื่องจากไม่มีนักกีฬาที่มีความชำนาญ ขณะที่ชาติอย่างฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย อยู่ระหว่างหานักกีฬาไปร่วมแข่งขัน ทว่าการถอนตัวของสิงคโปร์อาจส่งผลกระทบต่อการแข่งขันเนื่องจากแต่ละอีเวนต์กีฬาต้องมีชาติสมาชิกส่งนักกีฬาร่วมถึง สี่ ชาติ จึงจะแข่งขันได้ ส่วนเวลานี้ยังไม่แน่ใจว่าจะมีชาติใดบ้างที่จะส่งนักกีฬาร่วม โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ประเทศไทยอย่าเกรงใจมันล่ะ ในเมื่อมันไม่อยากเป็นมิตรกับเราก็อย่าได้แคร์พวกมัน อย่าได้เกรงใจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพราะให้เกียรติมันไปมันก็ไม่เคยให้เกียรติเรา ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องแคร์อะไรอีก หลายประเทศเขาให้เกียรติและเปิดให้ไทยไปแข่งขันอย่างเต็มใจ พวกนอกคอกก็ให้มันนอกคอกแบบนั้นแหละ ให้มันอยู่ในกะลากับความเขลาของมันอย่างนั้นแหละดี มันดูโง่ดีไม่แปลกที่ตกเป็นเมืองขึ้นของเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บางทีก็สงสัยในความอีหยังวะ และความขวางโลกหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในอีเวนต์นี้นะ คือจัดเอาคอนเทนต์เฉยๆปะแก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีนะ ไม่เอาเกมมาริโอกับเกมงูมาแทน อันนี้คือผลักดันกีฬาสู่สากลหรือผลักดันลงคลองกันแน่ เปลี่ยนชื่อครั้งนี้จากซีเกม เป็นเขมรเกมเถอะ เพราะสุดท้ายจะเหลือแค่ชาติเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ต้องเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ไปเลย ให้เขาภูมิใจในการเป็นเจ้าภาพไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เคยอ่านเจอว่ามีประเทศคัดค้านไม่ให้เขมรเข้ากลุ่มอาเซียน พอจะรู้เหตุผลแล้ว ถ้าเชื่อประเทศนั้นแต่แรก ปัญหาอาเซียน ถอยหลังลงคลองคงไม่เกิดขึ้น อยากรู้จัง ตอนนั้นมีประเทศไหนบ้างที่คัดค้าน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แข่งเองอวยเองเลยครับ ไม่ใช่กีฬาเชื่อมสัมพันธ์กันในภูมิภาคแล้ว มุ่งเอาชนะชาติอื่นด้วยหาวิธีโกงดีๆนี่เอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใช่ครับ อยากให้หลายๆประเทศถอนตัวจากซีเกมที่เขมรเป็นเจ้าภาพ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สิงคโปร์บรูไนทำถูกแล้ว หากการจัดซีเกมไม่มีมาตรฐานก็ไม่ควรส่งนักกีฬาไป ควรแสดงจุดยืนค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายังไม่จบหรอก กีฬาประเภทอื่นก็ระวังกรรมการและการตัดสินกันเถอะ แค่เริ่มก็ออกลายแล้ว การตัดสินจะแฟร์หรอ เผลอๆอาจมีการเปลี่ยนกฎกติกาเอื้อเจ้าภาพอีกต่างหาก ยังไม่รวมเรื่องของอาหารที่พัก สิ่งอำนวยความสะดวก สนามซ้อม อย่าโลกสวยกันนะพี่น้องซีเกม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอางี้ไหม เปลี่ยนเป็นกีฬาสีภายในไปเลย ด้วยความเคารพนะ ต่อให้ได้เป็นเจ้าเหรียญทอง แต่ด้วยวิธีการแบบนี้มันแสดงให้เห็นถึง mindset ของบุคลากรในประเทศนะครับ ผมว่าซีเกมครั้งนี้มันทำให้ทั้งโลกเห็นชัดขึ้นเยอะว่า ประเทศคุณเป็นยังไง อย่าคิดว่าเป็นแค่จัดแข่งขันกีฬานะ ต่อไปนี้ชาติไหนจะเป็นพันธมิตรกับประเทศคุณ ไม่ว่าเรื่องการค้าเศรษฐกิจ จากเหตุการณ์นี้คงต้องคิดดีๆแล้วล่ะครับ งานเข้าดราม่ามวยไทยกุนขแมร์มุมมองอาจารย์เฉลิมชัย อาจารย์เฉลิมชัย ผ่ากลางวงดราม่ามวยไทยกุนขแมร์ ชี้ศิลปะทุกแขนงล้วนสืบอิทธิพล รากเหง้ากันมาทุกยุค ไม่เว้นขอมสุโขทัยอยุธยาอียิปต์ยุโรป ก่อนพัฒนาการสร้างสรรค์อัตลักษณ์ตัวเอง ล่าสุดอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงราย ผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ วัดร่องขุ่นตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมืองเชียงราย ได้เผยแพร่คลิปผ่านทางเฟซบุ๊กลูกศิษย์ชื่อ นรินทร์ ถามาศ พร้อมขึ้นหัวข้อว่า อาจารย์เฉลิมชัย ขอพูดเรื่องศิลปะการต่อสู้ มวยไทยและมวย กัมพูชาหน่อยนะครับ ศิลปะไทยในอดีต แม้จะได้รับอิทธิพลมาจากหลายแหล่ง แต่ก็มีศิลปินที่พัฒนาศิลปะให้ถึงสุดยอด โดยเฉพาะช่วงที่บ้านเมืองสงบสุข ซึ่งก็รวมถึงเรื่องศิลปะการต่อสู้มวย ที่ถูกพัฒนามาเป็นอัตลักษณ์ของชาติ ดังนั้นในยุคอยุธยาจึงเป็นของไทยแท้ แต่เมื่อถามว่ามีเจือปนกับที่อื่นด้วยไหม ก็ต้องยอมรับว่ามี แต่ได้ถูกนำมาสร้างสรรค์ใหม่แล้ว เช่นเดียวกับการวาดรูปที่ใหม่ๆ ศิลปินก็จะวาดไปตามที่ได้รับอิทธิพล จากสิ่งที่เคยพบเห็น ก่อนนำมาพัฒนาให้คลี่คลาย เป็นของตัวเองไปในที่สุด ส่วนมวยคงได้รับอิทธิพลมาจากขอม แต่ได้นำมาดัดแปลง สร้างสรรค์คิดค้นใหม่ รวมทั้งมีพื้นฐานของเดิมอยู่แล้ว จึงได้ถือว่าได้พัฒนาจนกลายเป็นแม่ไม้มวยไทย อันเป็นอัตลักษณ์ ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงราย กล่าวด้วยว่ายิ่งประเทศใดมีความเจริญ ก็จะพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว เหมือนอาณาจักรขอมโบราณ แต่ต่อมาก็อ่อนแอลง ส่วนทางสุโขทัย อยุธยา กลับเข้มแข็งขึ้น ทำให้ ศิลปวัฒนธรรมทุกอย่างของอยุธยามีความยิ่งใหญ่ การมีอิทธิพลต่อกันไปมาจึงถือเป็นเรื่องธรรมดาในการส่งเสริมซึ่งกันและกัน สุดท้ายความคิดสร้างสรรค์ทำให้เกิดเป็นอัตลักษณ์ ซึ่งก็มีการพัฒนามาทุกยุคทุกสมัย อย่างขอมเคยพัฒนามวยของตัวเองจนสูงสุด และสุดท้ายก็ถึงจุดเสื่อมตามสภาวะของบ้านเมือง เมื่อบ้านเมืองแย่ลง ก็อ่อนแอลง คนเก่งก็หายสาบสูญ เหมือนกรณีอยุธยา เมื่อล่มสลายเพราะถูกพม่าตีแตก คนเก่งก็หายไปหมด ถูกกวาดต้อนไป ดังนั้นอย่าได้คิดมาก และขอให้ทุกฝ่ายรักกัน เพราะศิลปวัฒนธรรมเป็นของมนุษย์ทั้งโลก ไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่ง อย่าได้ทะเลาะกันเลย เพราะของทุกประเทศก็ดีเหมือนกัน แต่อัตลักษณ์สำคัญที่สุด เพราะสุดท้ายจะเป็นงานศิลปะบริสุทธิ์ที่ตัดทอน ลดทอนอิทธิพลอื่นลง ให้เหลือน้อยที่สุดเหมือนที่เคยมีในสมัยอยุธยา ส่วนนานาประเทศที่มีอัตลักษณ์ของเขาเช่น อังกฤษ อิตาลี ฝรั่งเศส กัมพูชา เมียนมา ไทย และอีกหลายๆประเทศต่างก็มีอัตลักษณ์ของตัวเองเช่นกัน โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ถ้ามีคนมากอบรูปของอาจารย์ไปแล้วบอกว่ามันคือต้นฉบับ อาจารย์นั่นแหละไปลอกมัน อาจารย์จะยังใจเย็นอยู่ไหม หนูว่าอาจารย์ด่าไฟแลบแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาเริ่มก่อน บอกของเราก๊อปปี้แบบนี้ถ้านิ่งคือการยอมรับ สิ่งที่ต้องทำเร่งด่วน ขแมร์ควรหยุดได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จำเป็นต้องทะเลาะเพราะมันมีคนมองศิลปะเป็นผลประโยชน์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฝ่ายเขมรมันตั้งแง่ขึ้นมาก่อนครับ เรื่องมวยไทยที่แข่งขันในซีเกม แล้วมันผ่านไปเรื่องอื่นๆอีกมากมาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาพระวิหารเขาก็เอาไปอ้างคล้ายๆแบบนี้แหละ อีกไม่นานเกาะกูด หอกข้างแคร่ก็คือเขมรนี่แหละ ชาติที่ไม่เคยสำนึกบุญคุณ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จริงครับ วิธีการต่อสู้มีทุกที่ในโลก นอกเสียจากว่าถิ่นนั้นกลุ่มคนเหล่านั้น คิดค้นพัฒนาแก้ไขเรียนรู้สิ่งใหม่วิธีคิด วิธีการใหม่ๆ เอาไว้รวบรวมสิ่งที่ดีที่สุด ไว้เป็นตำราบทเรียนให้คนรุ่นหลังศึกษาเรียนรู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อาจารย์ควรดูโพสต์ต้นทางของเขมรก่อนนะ ลองไปบอกก่อนซิว่ามวยเป็นของมนุษย์ทั้งโลกแล้วรอดูได้เลย เคลมยันลิซ่าหมูกระทะแล้วอาจารย์จะเหลืออะไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคำพูดนี้ใช้ได้ครับ แต่ใช้กับโลกใบนี้ไม่ได้ เพราะโลกใบนี้มีลิขสิทธิ์ คนแรกที่เป็นเจ้าของคือคนที่ไปจดลิขสิทธิ์ ที่ผมทำอะไรที่ไม่มีลิขสิทธิ์ในประเทศยังโดนต่างชาติรังแกได้เลย แล้วก็โดนทัณฑ์บนไปเรียบร้อย เพียงแค่เนื้อหาที่ใช้มันมาจากต่างชาติ ครบสามครั้งก็โดนแบนช่อง YouTube แต่อันนี้เห็นเห็นกันอยู่ว่ามวยไทยมีลิขสิทธิ์จะมาละเมิดและเปลี่ยนชื่อ และอ้างว่าไทยก๊อปปี้เขามา อาจารย์คงจะเข้าใจมากกว่าผมอีกมั้ง เป็นถึงศิลปินแห่งชาติ แต่จะละเลยเรื่องลิขสิทธิ์หรอคะ